ถ้าพูดถึง แรงงานต่างด้าวนะครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย เข้ามาแบบถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายบ้างนะครับ ซึ่งบางคนก็ส่วนใหญ่นะครับจะเข้ามาในนามของนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว แล้วก็เข้ามา บางคนก็เข้ามาแบบ ทำงานนะครับคือพาสปอร์ตวีซ่าเขาก็เป็นแบบทำงานนะครับแต่บางคนที่ไม่เป็นแต่บางคนที่เข้ามาในนามของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เข้ามาเปิดก็เข้ามาขายของที่ไทยนะครับมาทำอาชีพที่ไทย โดยอาชีพที่ทำนั้น คือเป็นอาชีพสงวนไว้สำหรับคนไทยโดยเฉพาะแต่ก็ยังมีการทำเช่น ช่างเสริมสวยนะครับแล้วก็ ผู้ขายอาหารอย่างเงี้ยขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าทางการไทยจะปราบปรามนะครับแต่มันก็ปราบปรามไม่ได้หรอก ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทำไมถึงปราบปรามไม่ได้นะครับ เพราะเวลาเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เนี่ยมันก็จะเหมือนมีกาคาบข่าวไปบอกอะ ว่าเจ้าหน้าที่จะลงจุดนั้นจุดนี้ นะครับ เว้นแต่ว่า เจ้าหน้าที่จากส่วนกลางนี่เขาลงไปตรวจสอบเองโดยที่ไม่ผ่านท้องที่ไม่ผ่านพื้นที่นี่รับรองจับได้หมดนะครับรับรองจับได้หมดแน่นอน บางคนนี่ก็เข้ามาเป็น พนักงานนะครับแบบในร้านอาหารบ้างร้านขายเสื้อผ้าร้าน เกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ยครับ ทีนี้ปัญหาไม่ได้ปัญหาที่มันไม่ได้สำคัญตรงที่ว่าจะมาเป็นลูกจ้างหรือ อะไรก็แล้วแต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือมาบางคนนี่มาฉ้อโกงคนไทยนะครับแล้วก็ เวลาคนไทยที่เขาไปซื้อของเนี่ยก็แบบคือไม่พอใจก็ทะเลาะด่าโน่นนี่นั่นอีกนะครับ ซึ่งมันปัญหาเหล่านี้มันมีทุกยุคยุคสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็แก้ไม่ตกสักทีอ่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการออกมาประกาศว่าจะกวาดล้างโน่นนี่นั่น ก็มันทำไม่ได้หรอกครับทำไม่ได้หรอกถ้าคนในพื้นที่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับถ้าคนในพื้นที่ไม่ให้ความร่วมมือนี่ก็ จัดการอะไรไม่ได้นะครับ เอายกตัวอย่างเช่น ร้าน อาหารร้านคาราโอเกะเนี่ยแถวบ้านผมนี่จะมีแรงงานที่เป็นคนลาวนะที่เข้ามาทำงานประเภทนี้ ทำงานในร้านโอเกะนะครับในร้านคาราโอเกะ ถ้าถามว่ามีอย่างอื่นอีกด้วยไหม ผมก็บอกว่ามีนะครับผมก็บอกว่ามี แต่ก็แบบก็เป็นที่อย่างว่านะครับ คือทำอะไรไม่ได้ถ้าคนในท้องที่เขาไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่สนใจทำอะไรก็ไม่ได้ นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเห็นข่าวว่ามีการปราบปรามแรงงานต่างด้าวอย่างหนักนะครับ แต่พอจับได้ถูกส่งกลับ เขาก็เข้ามาอีกเขาก็ลักลอบเข้ามาอีกแล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับ คือปราบปรามไม่ได้อะปราบปรามไม่หมดหรอก นะครับ ตราบใดที่เราไม่แก้ปัญหาในพื้นที่ยังไงยังไงมันก็ปราบปรามไม่หมดหรอก คือการแก้ปัญหาในพื้นที่ในความคิดของผมคือ เจ้าหน้าที่ต้องกวดขันนะครับ แล้วก็คนในท้องที่ต้องเป็นหูเป็นตานะครับ ถึงจะ ปราบปรามได้สำเร็จนะครับ ถ้าคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่หรือประชาชนทั่วไปนี้ไม่ให้ความร่วมมือนี่ก็ยังไงก็ปราบปรามไม่เสร็จนะครับ ถึงแม้ว่าประชาชนจะให้ความร่วมมือ คือประชาชนคนไทยให้ความร่วมมืออยู่แล้ว แต่ทางเจ้าหน้าที่นี้จะ ปฏิบัติตามนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ว่ากล่าวนะครับ คือไม่ได้ว่ากล่าว จริงๆแล้วมันก็เป็น เรื่องจริงอะถ้าพูดกันตรงๆนะครับมันก็เป็นเรื่องจริงอะ ยังไงยังไงมันก็แก้ไม่ได้หรอกนะครับ จริงตอนนี้ก็มีข่าวว่า คนต่างด้าวนี่หลายคนนะครับ พยายามที่จะหาสัญชาติไทยนะครับ ก็คล้ายๆว่ามี อะไร อำนวยความสะดวกให้นะครับอยากได้แรงอยากได้สัญชาติไทยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สัญชาติไทยนะครับ แต่อะไรก็ไม่รู้ ที่บอกว่าให้ เด็กต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทยนี่มีสิทธิเท่าเทียมกับเด็กไทยนี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าปัญหาเหล่านี้มันจะ จบสิ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องมาดูว่า รัฐบาลไหนต้องพูดอย่างนี้เลย รัฐบาลไหนจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ